สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดิคับก่อนที่จะไปดูเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะก็แวะมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญสำคัญเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับทีมชาติอังกฤษลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับกลุ่ม เค นัดที่สองก็เอาชนะคู่แข่งอย่างลัตเวียไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนอัลเบเนียก็เอาชนะอันดอร่าไปได้สามประตูต่อศูนย์ซึ่งนั่นก็ทำให้ทีมชาติอังกฤษแข่งไปสองนัดนะครับมีอยู่หกแต้มเต็มตามมาด้วยแอลเบเนียแล้วก็ลัตเวียนะครับที่แข่งไปทีมละสองนัดแล้วก็มีทีมละสามแต้มสำหรับในกลุ่มนี้ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับลิทัวเนียเสมอกับฟินแลนด์สองประตูต่อสองนะครับซานมาริโนเปิดบ้านแพ้ให้กับโรมาเนียหนึ่งประตูต่อห้าบอสเนียและก็เฮอร์เซโกวีนาเอาชนะไซปรัสไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโปแลนด์เอาชนะมอลตานะครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนนอร์เวย์ของกัปตันมาติโนเดกาดนะครับก็จะทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับโดยบุกไปเยือนอิสราเอลแข่งขันกันในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนการแข่งขันนัดที่สามของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยก็จะไปเตะกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับก็ถือเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนบอลระดับสโมสรนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในการติดตามพรีเมียร์ลีกแล้วก็รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะได้ดูกันแบบจุกๆนะไม่ต้องมีเบรกทีมชาติมาคั่นให้เสียเวลาเสียอารมณ์นะครับว่าแล้วก็ไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายกันนักเตะกันหน่อยนะครับเมื่อวานเราได้รายงานไปนะว่าอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจแล้วก็มีความพยายามที่จะดึงเอาอเล็กซานเดอร์อีซักมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับร่วมกับอีกหลายๆทีมท็อปที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนาแต่ว่ายังไงก็ตามนะในส่วนของบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีรายงานออกมาจากทางสปอร์ตซึ่งระบุว่าพวกเขาเลิกล้มความตั้งใจที่จะดึงเอาอเล็กซานเดอร์อีซักไปร่วมทีมนะครับแม้ว่าผู้บริหารระดับสูงของบาร์เซโลนาเนี่ยจะยังให้ความสนใจในการที่จะดึงเอากองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ไปแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่พวกเขาก็จะยังไม่ยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อดึงเอาอีซักไปร่วมทีมนะครับโดยรายงานเนี่ยระบุว่าการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าสำหรับพวกเขาในเวลานี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในลำดับท้ายๆแล้วก็เตรียมขยายสัญญาของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ออกไปส่วน เฟรันตอเรสที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาเล่นในอังกฤษโดยมีทีมอย่างอาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่ด้วยเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นตัวสำรองนะครับที่ได้รับความไว้วางใจนะครับจากทางบาร์เซโลนาพูดถึงเรื่องนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่เชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนานะครับก็ยังมีนักเตะอย่างโจนาธานเดวิดนะครับที่ก็ถูกรายงานว่าเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังคงอยู่ใน list ที่อาร์เซนอลต้องการจะดึงมาร่วมทีมแต่ว่ายังไงก็ตามโจนาธานเดวิดเนี่ยก็ทำผลงานได้ต่อเนื่องแล้วก็คงเส้นคงวามาตลอดนะครับในเกมทีมชาติล่าสุดก็ยิงให้แคนาดาเนี่ยเอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามเจ้าตัวก็มีความชื่นชอบนะครับบาร์เซโลนาเป็นพิเศษล่าสุดเปิดเผยว่าเป็นแฟนของบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กนะครับก็คงจะยากนิดนึงสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลไม่ค่อยอยากได้นักเตะที่ไม่ค่อยมีใจนะครับซึ่งในรายของโจนาธานเดวิดเนี่ยก็คงจะต้องตัดออกไปก่อนนะครับส่วนในรายของอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยมิเกลเรต้าก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็แท็กติกแล้วก็ trick ต่างๆที่เขาพอจะมีนะในการหว่านล้อมแล้วก็โน้มน้าวให้นักเตะเนี่ยยอมที่จะย้ายมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับซึ่งเราได้เคยเห็นฝีมือฝีปากของมิเกลเรต้ามาก่อนหน้านี้นะครับตามที่ข่าวเคยรายงานเนี่ยก็มีนักเตะอย่างมาติโนเดกาดนะครับที่มิเกลเรต้าเนี่ยโทรไปพูดคุยโดยตรงรวมถึงมิเกลเมริโนแล้วล่าสุดก็มีริคาร์โด คาลาฟิโอรีนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าเขาเลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับพูดง่ายๆว่ายอมปันใจให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่มิเกลเรต้าเนี่ยส่ง message ไปนะเป็นรูปครอบครัวของริคาร์โด คาลาฟิโอรีแล้วก็ถามนักเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้ว่าสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวของเขาเนี่ยสำคัญยังไงนะมันทำให้คาลาฟิโอรีเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษนะและถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้เขายอมย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นว่ามิเกลเรต้าเนี่ยเป็นคนที่ดูแลและก็ใส่ใจนักเตะทั้งในแล้วก็นอกสนามซึ่งสำหรับเคสของริคาร์โด คาลาฟิโอรีเนี่ยมันก็ได้ผลนะก็ต้องดูว่าเมื่อคาลาฟิโอรีเปิดเผยออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ผลลัพธ์ของวิธีการแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือไม่ยังไงนะเมื่อใช้กับนักเตะอื่นๆในเวลาต่อมาถ้าหากว่ามีการใช้วิธีการแบบนี้นะครับนอกจากนี้ในส่วนของนักเตะที่อาร์เซนอลเล็งที่จะดึงมาร่วมทีมอีกคนหนึ่งนะครับใน list ลำดับรองๆลงไปจากอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็เบนจามินเซสโกรวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยก็จะมีนักเตะอย่างวิกเตอร์เกเกเรสอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวผมนับรวมเอาไว้ในจตุรเทพกองหน้านะที่อาร์เซนอลจะดึงใครมาร่วมทีมก็ได้นะครับในสี่คนนี้ส่วนตัวผมโอเคมากๆซึ่งล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเราได้รายงานไปนะครับว่า ทางตัวแทนของวิกเตอร์เกเกเรสเนี่ยเป็นเพื่อนของมิเกล อาร์เตต้านะครับแล้วก็อาร์เซนอลวางแผนที่จะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งคู่นะครับในการที่จะพัฒนายกระดับการพูดคุยนะครับมีการร้องขอไปยังตัวแทนของวิกเตอร์เกเกเรสนะครับว่าอยากจะมีการนัดหมายอย่างเป็นทางการนะเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมแล้วตอนนี้ก็มีรายงานออกมาจากทางฟุตบอลลอนดอนนะครับว่านักเตะทีมชาติสวีเดนซึ่งยิงให้กับ Sporting Lisbon ไปแล้ว สี่สิบ ประตูแล้วก็มี สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบเอ็ด นัดที่ลงสนามในทุกรายการของฤดูกาลนี้ให้กับ Sporting Lisbon เนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกับทางสโมสรต้นสังกัดนะครับว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมนะครับถ้าหากว่ามีทีมที่วิกเตอร์เกลเกรสให้ความสนใจยื่นข้อเสนอมาราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือก็ประมาณ ห้าสิบจุดสอง ถึง ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับนอกจากนี้อาร์เซนอลก็ยังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการดึงเอาเลียมดีแลปนะครับกองหน้าตัวเก่งของอิปสวิชทาวน์นะครับที่กำลังจะตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าซึ่งเรื่องนี้ก็รายงานออกมาจากทางแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนโดยเขาบอกว่าเลียมดีแลปเนี่ยเป็นเป้าหมายของเชลซีอันนี้แน่นอนนะครับแต่เขาก็มองว่ามีสโมสรอื่นๆระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกที่เล็งจะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมด้วยนะครับรวมถึงอาร์เซนอลด้วยซึ่งคาดว่านักเตะรายนี้จะมีค่าตัวอยู่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูว่าท้ายที่สุดแล้วอาร์เซนอลสามารถคว้าจตุรเทพมาร่วมทีมได้หรือไม่นะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะถึงคิวของเลียมดีแลปแล้วก็กองหน้าในลิสต์รองๆตัวอื่นๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับกองหน้าตัวเป้าซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับในแนวรุกอย่างมาทิสคุณญ่านะว่าได้รับความสนใจอย่างจริงจังจาก Nottingham Forest ซึ่งอันที่จริงก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าอดีตผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลอย่างเอดูกัสปาเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากนะที่จะเข้าไปรับงานในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งกับทาง Nottingham Forest แล้วก็น่าจะมีบทบาทในการชี้นำตลาดซื้อขายนักเตะของ Nottingham Forest อยู่พอสมควร คุณญ่าเองก็เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลตั้งแต่สมัยที่เอดูกัสปาเนี่ยยังอยู่กับทีมนะครับก็มีความเป็นไปได้ก็ต้องดูว่าในเรื่องราวของการเจรจาเนี่ยใครจะมีความสามารถมากกว่ากันนะระหว่างเอดูกัสปากับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลอย่างอันเดรียแบต้านะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีเรื่องราวมาฝากกันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าตลาดซื้อขายเนี่ยก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับขอบคุณนะครับ